อยากชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงภาพการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะอย่างชายหาดนะคะ เปิดรายการวันนี้อยากชวนตั้งคำถามค่ะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่ตอนนี้ มีประสบการณ์แบบไหนกับการเข้าถึงพื้นที่ชายหาดในประเทศไทยกันบ้างนะคะ เวลาไปเจอภาพโรงแรมขนาดใหญ่ หรือว่าหมู่บ้านจัดสรรพูลวิลล่าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปใช้พื้นที่ชายหาดคุณผู้ชมเจอสถานการณ์แบบไหนกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ ส่วนภาพตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ หมุดแรกชวนดูภาพที่กลุ่มเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตเขาติดตามความคืบหน้ากรณีหาดยามูนะคะ บริเวณพูลวิลล่าหรูที่เราปรากฏในหน้าข่าวตอนนี้ล่าสุด รายงานบอกว่ารื้อถอนบันไดและสะพานไม้ที่รุกล้ำที่ดินสาธารณะตามแนวชายหาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงภาพของหาดยามู อยากให้คุณผู้ชมลองชมภาพนี้ค่ะ เราดูภาพในพิกัดที่หาดยามูจะเห็นว่าจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแหลมยามูที่ตำบลปากคลอกจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่นี่จริงๆเป็นหาดที่เงียบสงบ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หลายคนบอกว่าอยากจะไปชมพระอาทิตย์อัสดงต้องไปที่นี่ค่ะ ในอดีตเดิมทีจริงๆจุดนี้เป็นสถานที่ป่าไม้ชายทะเลที่ผู้คนท้องถิ่นเข้าถึงได้นะคะ จากหาดยามูถ้าเรามองออกไปในท้องทะเล จะสามารถเห็นเกาะแก่งต่างๆอย่างสวยงาม จุดนี้เขาไม่มีผ้าใบร่มเตียงค่ะ เหมาะสมกับการเป็นสถานที่พักผ่อน เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวสูง มีแหล่งทรัพยากรท้องทะเลและชายฝั่ง เป็นแหล่งหญ้าทะเลนะคะ มีปะการังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำหลากหลายชนิดล่าสุดภาคประชาชนยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้เกิดการตรวจสอบพื้นที่ชายหาดในจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากมองว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้ค่ะ
ในนาม ชาวบ้านภูเก็ต คนหนึ่ง ขอให้หน่วยงานภาครัฐช่วยตรวจสอบพื้นที่แหลมย่ามูคาดหวังให้กลับสู่สภาพเดิมเพื่อให้ พี่น้องเคยได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นได้ใช้เหมือน ได้ใช้ได้ร่วมสุขกันมาตลอดอยากให้ สู่คืนให้กับประชาชนให้ลูกหลานได้มีที่จุดท่องเที่ยวได้พักผ่อน
สำหรับจังหวัดภูเก็ตได้รับฉายาว่าเป็นไข่มุกแห่งอันดามันนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลกค่ะ ถือเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ได้มีเฉพาะหาดทรายท้องทะเล แต่ภูเก็ตเป็นเมืองเก่า เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม มีอาหารการกินที่หลากหลาย มีที่พักที่สวยงามน่าสนใจค่ะ ล่าสุดในเว็บไซต์ US News and World Report รายงานว่าภูเก็ตเป็น1ใน 10 อันดับชายทะเลที่ดีที่สุดของโลกประจำปี 2024 จากการโหวตของผู้ใช้งานในเว็บไซต์นี้ ซึ่งมีผู้คนจากทั่วโลกนะคะ ดังนั้นภูเก็ตจึงเป็นหมุดหมายปลายทางที่สำคัญของคนจากทั่วโลก และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดยามู ก็กลายเป็นประเด็นที่หลายประเทศจับตามองค่ะ จากสถานการณ์ที่หาดยามูจังหวัดภูเก็ตวันนี้มันกำลังบอกอะไรกับสังคมไทยโดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะอย่างชายหาดวันนี้ขยายประเด็นนี้กันกับคุณไมตรีจงไกลจักรนะคะผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทยค่ะคุณไมตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าพี่ไมตรีมีประสบการณ์ร่วมกับพื้นที่นี้ตั้งแต่ปี 50ไหมคะตอนนั้น
ประมาณปี 49
ปี 4950 มีภาพของการเข้าไปในพื้นที่ของคนท้องถิ่นว่าไม่อยากจะให้สร้างพูลวิลล่า
ครับ ครับตอนนั้นนี่ หลังประสบภัยสึนามิใหม่ๆนะครับเราก็มีโอกาสพี่น้องในเครือข่ายภูเก็ตซึ่งเป็นเครือข่ายผู้ประสบภัยด้วยกัน
ค่ะ
ก็ชวนกันไปว่า จะมีการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มันจะมีชุมชนเล็กๆชาวประมงอยู่มีชุมชนมุสลิมแล้วก็เป็นพื้นที่ทรัพยากร
ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เขาบอกว่าพยายามไป คัดค้านเนาะหรือว่าบอกว่าถ้าจะสร้าง มันอันแรกก็คือว่าคุณได้สิทธิ์มาได้ยังไงอันที่สองจะส่งผลกระทบกับชุมชนและพื้นที่สาธารณะของชาวบ้านในการจอดเรือหาปลาอะไรยังไงในตอนนั้นแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มีความรู้มากเลยตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็มีประสบการณ์ว่าได้มีโอกาสไปที่นั่นหนึ่งรอบก่อนที่เขาจะมีการพัฒนาพื้นที่ครับ
ค่ะ ถ้าเราย้อนดูภาพถ่ายทางอากาศนะคะคุณผู้ชมเราจะพบว่าช่วงปี 49 ปี 50 เนี่ย ตรงนั้นยังเขียวอยู่เลย
ใช่ตรงนั้น
แต่จู่ๆนะคะมันเพิ่งมาโผล่เป็นปรากฏการณ์ที่เราสนใจหาดยามูก็ตอนปี 67 ก็คือตอนนี้แหละที่เราเห็นพูลวิลล่าเป็นภาพบ้านเป็นหลังๆสร้างเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เกิดประเด็นว่าคนในท้องถิ่นนี่ไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ชายหาดซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะได้ อันนี้จริงๆจะบอกว่ามันเกิดขึ้นควบคู่กับนโยบายในการหนุนให้ภูเก็ตเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไหมคะ
คือผมว่านโยบายการท่องเที่ยวเนี่ยส่งผลต่อการพัฒนาพื้นที่ชายหาดและยังส่งผลต่อการแย่งชิงพื้นที่การใช้ทรัพยากรของชุมชนท้องถิ่นด้วยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยอย่างผมอยู่พังงาใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนพี่น้องที่ในภูเก็ตทุกคนก็มีสิทธิ์ไปเดินชายหาดในอดีตแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกินส้มตำชายหาดกันทำกันไปนั่งกินได้ทุกหาดแต่ว่าพอนโยบายการท่องเที่ยวมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบอุตสาหกรรม
ค่ะ
มันก็ทำให้ชายหาดเนี่ยเอกชนหรือนักธุรกิจบางคนแล้วกันนะครับก็ จะยึดชายหาดเป็นของตัวเองไปด้วยทั้งพื้นไม่ใช่แค่หาดอย่างเดียวนะทะเลที่เป็นพื้นที่เล่นน้ำบางโรงแรมถึงขั้นทำเชือก
มีทุ่น
มีทุ่นยื่นลงมาในทะเลเลยเพราะว่าลูกค้าโรงแรมเขาจะมีสิทธิ์ใช้ชายหาดเต็มที่มีใช้ทะเลเต็มที่แต่ว่าคนท้องถิ่นไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งหาปลาชายหาดหรือหาหอย
ค่ะ
หรือจับอะไรต่างๆในทรัพยากรทะเลหน้าหาดตรงนั้นนะกรณีแบบนี้มีเกิดขึ้นหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่
ค่ะ
เกาะลีเป๊ะใช่ไหมครับก็ทางลงหาดไม่ได้ ไปทำจอดเรือไม่ได้นะครับที่พีพีนี่หนักกว่าอีกทุกโรงแรมก็จะขึงเชือกลงทะเลเลยชาวบ้านก็มีพื้นที่อยู่นิดเดียวที่จะจอดเรือได้ผมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมากแล้วก็ เสียงคนเล็กๆร้องเรียนหรือโวยวายเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบรับจากหน่วยงานราชการ
ค่ะ
ไม่ได้รับการตอบรับจากสังคมมากพอไม่เหมือนกรณีนี้มันจะทำให้ สะเทือนทั้งประเทศได้แล้วผมคิดว่า กรณีการแย่งชิงการใช้พื้นที่ชายหาดทั้งประเทศเนี่ยมันถูกกระทำมานานเกินที่คนในสังคมไทยจะยอมรับได้ในครั้งนี้ผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการ ตรวจสอบและทบทวนการกีดกันการใช้พื้นที่หาดสาธารณะแล้วก็ทะเลนะครับ
ค่ะ เชื่อว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมที่คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเจอเรื่องการไปยึดชิงพื้นที่ชายหาดให้ประชาชนเข้าไม่ถึง จริงๆแฟนเคยไปภูเก็ต
ครับ
เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อน ก็เจอภาพแบบนี้ที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ชายหาดบางจุดที่ไปตรงกับโรงแรมขนาดใหญ่ได้ อย่างเกาะพีพีที่พี่ไมตรีพูดถึงเมื่อสักครู่คือเด็กๆเดินไกลขึ้น
ครับ
เดินอ้อมขึ้นเพื่อจะไปโรงเรียน
คือเวลาเด็กจะไปโรงเรียนใช่ไหมครับก็ต้องเดินลงชายหาดริมทะเลเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เดินผ่านนักท่องเที่ยวที่นอนอาบแดดนอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องไปผ่านโรงแรมซึ่งทางเข้าโรงเรียนที่เกาะพีพีก็ถูกปิดหมดไม่มีทางเข้าแสดงว่าเราต้องขอทางช่องลอดรั้วของโรงแรมนะเข้าโรงเรียนคือถ้าเราปล่อยให้เด็กในสังคมไทย ต้องผ่านโรงแรมทุกเช้านะครับเราเห็นคน มีพฤติกรรมการนอนอาบแดดเราก็รู้อยู่นะครับแล้วก็เดินผ่านไปแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้วทำไมทางสาธารณะหรือทางที่จะเดินเข้าโรงเรียนของเด็กถึงไม่มี อย่างที่เกาะหลีเป๊ะทางที่จะลงชายหาด
ค่ะ
หรือวางเครื่องมือประมง
อืม
หรือจอดเรือไม่ได้เลยและล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่ของเกาะหลีเป๊ะก็เช่นเดียวกันก็คือปิดทางเข้าโรงเรียน
อืม
เด็กก็ต้องมุดรั้วเข้าโรงเรียน
ค่ะ
การแย่งชิงทรัพยากรแบบนี้ครับมันทำให้ ชัดเจนว่าเราหย่อนยานต่อการบังคับใช้กฎหมายและปกป้องคุ้มครองประชาชนในท้องถิ่นและเราให้เกียรติกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมากจนเขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยในการดูแลประชาชนท้องถิ่นนะครับ
ให้เกียรติกับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ครับ
อยากชวนคุณผู้ชมย้อนลองมองภาพเรื่องนโยบายการท่องเที่ยวค่ะ การท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยเริ่มต้นหนักๆจริงจังสักปี 2530 นะคะ ตอนนั้นรัฐบาลเริ่มมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ปักหมุดพื้นที่อนุรักษ์คุ้มครอง อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติ หลายๆแห่งเกิดขึ้นในพื้นที่อ่าวไทยในพื้นที่อันดามันนะคะ และนโยบายเรื่องการท่องเที่ยวมาถูกปักหมุดใหญ่ๆน่าจะหลังสึนามิไหมคะพี่ไมตรี
ครับ ครับคือเขามุ่งมั่นมากเพราะว่า หลังสึนามิเนี่ยเหมือนกับว่าต้องการจะฟื้นฟูประเทศแล้วก็มุ่งมั่นในการส่งเสริมแล้วก็ให้ทุนเอกชนในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยทีนี้มันโยงมาถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยมันพอมันลุกลานมากขนาดนี้ครับมันทำให้กลุ่มชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ตามหรือจะเป็นชาวประมงก็ตามเนี่ยนะครับก็สูญเสียพื้นที่ทำกินเพราะว่าเขาจะอนุรักษ์ตามเกาะแก่งชายหาดต่างๆไว้สำหรับการท่องเที่ยวสันทนาการเท่านั้นทีนี้คนก็จะขาดรายได้ความยากจนมันก็จะเห็นความห่างออกไปเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเลยที่ ประเทศนี้จะปกป้องพื้นที่สาธารณะไว้กับคนทุกคนโดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่นได้มีโอกาสใช้นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจากทั้งไทยและต่างประเทศนะผมคิดว่าเขาควรได้ใช้หาดทุกหาดไม่ใช่ปล่อยให้แค่คนที่มีทรัพยากรมากกว่ายึดครองพื้นที่หาดและทะเลหน้าบ้านของเขาครับ
อืม